กราบสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิบวับเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวย วันนี้วันที่ สิบสอง เดือนพฤษภาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อ่ะ ก็วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับอ่า เอฟ ซี ที่เล่นหุ้น หุ้นของออน็อตวันนี้ปังมากรวยมากนะฮะ เข้าเกือบทุกหุ้น ล่าสุดจีนบ่ายเด้งบนเด้งล่าง อืม เป็นไดเป็นได แม่นไหม ติดตามได้ที่เพจออนอตสิทธิ์ปู่ใหญ่นะจ๊ะ ลาวสตาร์เจ้าพ่อลาวสตาร์วันนี้ก็วันที่ห้าติด วันนี้เข้าที่เลขวิ่ง ดาวโจนเมื่อคืนก็เข้าวิ่ง รูดไม่เข้าก็ ถือว่ายังเข้าอยู่ ก็เป็นผลงานที่โอเคอยู่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตามต่อเย็นนี้ก็ แต่ตอนนี้ใครเข้ามานะฮะ กดไลค์กดแชร์ให้ก่อน นะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะ คนละแชร์สองแชร์อากาศดีครับ วันนี้อาจารย์เผลอหลับตอนไหนไม่รู้ดูหนังเรื่อง The Lord of the Ring นะ ดูไปไกลเลยแล้วก็นั่งทำหวยรัฐรัฐรัฐบาลไทยให้ วันนี้ก็วันที่สิบสองแล้วเดี๋ยวตอนเย็นจะไลฟ์สดเซิร์ฟเซิร์ฟดูว่า มีเลขอะไรกันบ้าง นะครับให้เข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์นะครับใครอยากเล่นหุ้นเดี๋ยวปักเพจไว้ให้ใครอยากเข้ากลุ่ม วี พี ในกลุ่ม วี พี จะมีทุกอย่างเลยทุกหุ้นทุกหวยนะ ลงให้หมดไม่ต้องกลัวฮานอยตอนนี้ในกลุ่ม V เขาได้กันแล้วเขาได้ตั้งแต่บ่ายสามเนอะเออ หวยรัฐเขาก็ได้กันแล้วถ้าอยากได้นะฮะ บูชาองค์พญาเล็บคุดสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท จัดส่งฟรีแล้วก็เข้าห้องตลอดชีพตลอดชีวิตบจก.นอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปเท่านั้น เดี๋ยวอาจารย์จะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์นะครับปักว่าห้อง V กดคลิกลิงก์นี้เราก็ add ไลน์ไป add ไลน์กดเพิ่มเพื่อนเด้งรายละเอียดมาโอนเงินแจ้งสลิปชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้เดี๋ยวแอดมินไปตอบ แค่นั้นก็รอเข้าห้องมีทุกหวยทุกหุ้นอืมนะกันพลาด วันไหนอาจารย์ไม่ได้อัดคลิปเราก็ยังเห็นหวยโอเค อ่ะเข้าเรื่องกันเลยวันนี้ฮานอยหอยยะของเรา ฮานอยหอยยะของเราวันนี้นะครับ อ่ะฮานอยวันนี้เด่นหนึ่งฟันหนึ่งรูดหนึ่งวิ่งหนึ่งใครสายวิ่งก็วิ่งไปเลยใครสายรูดก็รูดไปเลย ใครสายเจาะเอาตามนี้ครับปากกากระดาษเตรียมพร้อมกดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้ด้วยหนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งหก ฟังอีกครั้งหนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งหก สามตัวมีหนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่แปดวันนี้วันอะไรวันพุธไม่มีลาว ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ออนอตตี้ด้วยนะฮะใครอยากเข้าห้อง วี พี อย่าลืมจะไปบูชาพญาเล็ดคู่สามเก้าเก้าจะส่งฟรีหรือน้ำปลาร้าออนอตตี้ลังหนึ่งสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับรวมส่งแล้วก็ได้เสื้อก็มีสติกเกอร์ก็มีเหรียญก็มี ถ้าบูชาเหรียญจะได้เข้าห้องที่ดีที่สุดโอเค ยังไงฝากทุกคนด้วยสวัสดีนะครับบ๊ายบายขอให้เป็นเศรษฐีกันได้ไหมนี่
ฮักกับอ้ายสิให้ไอโฟนอีกบ่ดนสิให้แลมโบคันเอาอ้ายสิเป็นไฮโซซื้อคอนโดกลางท้องรออ้ายคนนี้รูปบ่งามแต่ตามใจทุกอย่างที่ขอค่าดองร้อยล้านพอบอใส่ข้อสิเอาเท่าใด
ฮักกับอ้ายสิให้ไอโฟนอีกบ่โดนสิให้แลมโบคันเอาอ้ายสิเป็นไฮโซซื้อคอนโดกลางท้องรออ้ายคนนี้รูปบ่งามแต่ตามใจทุกอย่างที่ขอค่าดองร้อยล้านพ่อบอสอยข้อสิเอาทอได้ หน้าตาบ่ให้แต่โอนไว้อยู่เด้อครับ หุ่นแล้ว
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อาโปหักการสุโปนะยานคากายามวาจามจิตตัง อังวันทามนจาลินตนาครา เวนสดเทียนเทวาโพ เช มิอารังพุนโท นะโม พุทธายา นาเค นาคานามามิยัง พระเสียนที่มัง นะโม
หกศูนย์สาม
เออ
เลขออกหกศูนย์สาม
บ้า
เออ
ครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนเทคนิคการรูดนะครับ การรูดหวยนี่ก็คือง่ายๆครับ การรูดหวยนะครับ นี่มันได้กำไรชัวร์หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันรูดยังไงอาจารย์หนูได้ยินแต่รูดรูดกับวิ่งเหมือนกันไหมรูดกับวิ่งไม่เหมือนกัน วิ่งคือวิ่งตัวเดียวเช่นเราวิ่งศูนย์นี่มันจะออกอะไรก็ช่างในสามตัวนะมันจะไปอยู่หลักร้อยหลักอะไรก็ช่างเราได้แน่นอน แต่มันจะได้เช่นลงทุนไปหนึ่งร้อยมันจะได้มาสามร้อยถ้าออกบนล่างมันจะได้ประมาณสี่ร้อยคือกำไรลงทุนเยอะแต่กำไรน้อย ส่วนคำว่ารูดนะคะคำว่ารูดก็คือสมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์นะครับ สมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์รูดศูนย์ก็ซื้อเลยครับ รูดศูนย์หน่อยนะครับ ก็คือศูนย์ หนึ่งไอ้ศูนย์ ศูนย์จนถึงศูนย์ เก้าครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามอะไรประมาณนี้จนถึงศูนย์ เก้าไปกลับบนล่างด้วยนะครับ มันจะเป็นทั้งหมดสามสิบแปดประตู แต่ถ้าแยกบนแยกล่างก็เป็นแค่สิบเก้าแต่ถ้าไปกลับบนล่างแล้วจะเป็นสามสิบแปดประตู เฮ้ยทำไมมันเยอะจัง มันได้กำไร เช่นรูดศูนย์ไปสิบบาท เราจะลงทุนไปสามร้อยแปดสิบบาท ถูกมานะครับ ถูกมาคือทุกวันนี้บางที่เขาก็จ่ายเก้าสิบ บางที่จ่ายเจ็ดสิบ อ้าวเราเอาคิดราคามาตรฐานคือจ่ายเจ็ดสิบ อ่ะ ถูกมาก็ได้เจ็ดร้อยครับ เราลงทุนตัวละสิบบาทไปสามร้อยแปดสิบลบสามร้อยแปดสิบบาท เหลืออยู่สามร้อยยี่สิบบาทครับ นี่คือกำไร ลงทุนไปสิบบาทถ้ารูดศูนย์นะ นี่คือกำไรคือสามร้อยยี่สิบบาท สามร้อยยี่สิบบาทนี้ค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะครับ กินข้าวได้กี่คาบ เราอย่าไปซื้อเยอะ เราถูกทุกวัน เพราะหวยมันมีทุกวัน เราซื้อแค่นี้เพื่อหวังกำไร แต่ถ้าที่ไหนจ่ายเก้าสิบจะได้กำไรห้าร้อยยี่สิบคือที่ไหนจ่ายเยอะมันจะได้เยอะกว่าเลย คือห้าร้อยยี่สิบ คือเรารูดแล้วมันจะออกอะไรก็ช่างเราไม่ต้องเจาะ แต่ถ้าใครอยากเจาะก็เจาะหกคู่นี้ให้นะ แต่ความเสี่ยงมันจะเยอะขึ้น แต่ถ้าใครรูดคือชัวร์เหมือนอาจารย์นี่เช่นหวยไทยรูดเก้ารูดเก้าไว้จบเลย ถ้าเราอยากได้เยอะขึ้นเราก็รูดเยอะไปสิ รูดตัวละร้อยหมด สามพันแปดร้อย ถูกมาก็กำไร สามพันสองร้อย อืม ถ้าจ่ายบาทเจ็ดสิบนะที่ไหนเก้าสิบก็กำไรอีกเท่าตัวเลยครับ แต่ถ้ามันมาบนล่างงวดไหนนะ เช่นศูนย์ออกบนออกล่างรอบนั้นนะเราได้คูณสองโอ้โหกำไรเท่าตัว หลายคนบอกว่าทุนน้อย ทุนน้อยก็รูดห้าบาท อืม ทุนน้อยก็รูดห้าบาท รูดห้าบาทหมดไปหนึ่งร้อยเก้าสิบถูกมาได้สามร้อยห้าสิบ ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบครับ กำไรหนึ่งร้อยหกสิบนี่คือก็กำไรหนึ่งร้อยหกสิบก็ได้ค่าปลาทูอยู่แค่นั้นครับ ไม่ต้องคิดเยอะ รูดแล้วค่อยมาซื้อตัวที่ชอบ เน้นๆเอาเพิ่มเงินเอาแค่นั้นนะครับ อาจารย์ฝากไว้เป็นแนวทาง นี่คือเทคนิคการรูดนะครับ ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนลองนำไปใช้ดูเผื่อจะโชคดีก็ได้ครับ สวัสดีครับ
เจตจำนงบรอสาวรกายเวียนสู เจ้า จากบกเพพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้พ้องเข้าศาสนา เป็นเพลาเจ็ดมือ จังกลับขึ้นตาวจำแรงเป็นมานพถวายอัญชลีทาน สาธุการพระภาคเจ้าเล่าความดีถวายปูหมดจรินนาคนามบันดาล ไทย ดอกเพีย พวนคันละนา สารเขา โอ้ โอ้ย ละนา โอ้นอท่านเอ๋ยโอเดท่านผู้ฟังเอ๋ย ได้ยินฟ้าห้องท่วมไฟทางอยู่อุดรเด ได้ยินฟ้าห้องห่าวคิดเห็นเข้าแต่องค์พอ พอผู้สันทาต่อพุทธองค์
ครับเรามาร่วมขอขมากรรมกันครับ เมื่อกี้มีสายเข้านะครับ
ผู้ทรงฤทธาบารมี
การขอขมากรรมคือการลดกรรมการตัดกรรม ใครไม่เคยถูกหวย ใครดวงไม่ดี
ตนไทยละ
มาร่วมกันขอขมากรรมฟรีๆได้ที่
พระโคดม
ตรงนี้ครับอ่ะตั้งนะโมพร้อมกันสามจบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ผู้ทรงองค์แก้วมณีนินรูปประเสร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท่องตามนะครับกายกัมมัง
ิฐ เสด็จมาอยู่ ทางวัดโคตม
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
องค์พ่อมาโปรดไผ่
สันจิตจะกัมมัง
สันจิตจะกัมมัง
ทั้งลูกหลานอยู่แต่หนอ
อสันจิตจะกัมมัง
อสันติจะกัมมัง
ให้
ขมันตุเม
คะมันตุเม
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
ภวตุเม
ภวตุเม
กรรมใดๆ
กรรมใดๆ
ไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็น
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ในภพชาติใดก็ตาม
ในภพชาติใดก็ตาม
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงโปรดยกโทษ
จงโปรดยกโทษ
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
อย่าได้จองเวรจองกรรม
อย่าได้จองเวรจองกรรม
ต่อกันอีกเลย
ต่อกันอีกเลย
แม้แต่กรรมใด
แม้แต่กรรมใด
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ข้าพเจ้าขออโห สิ่งทำให้ทั้งสิ้น
ยกถวายพระพุทธเจ้า
ยกถวายพระพุทธเจ้า
เป็นอภัยทาน
เป็นอภัยทาน
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
กลับมีเมตตาจิต
กลับมีเมตตาจิต
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
เพื่อจะได้
เพื่อจะได้
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
แห่งอภัยทานนี้
แห่งอภัยทานนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พร้อมทั้งครอบครัว
พร้อมทั้งครอบครัว
ตลอดจน
ตลอดจน
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
พ้นจาก
พ้นจาก
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
สวัสดีมีชัย
สวัสดีมีชัย
เสนียดจันไร
เสนียดจัญไร
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
จงเสื่อมสิ้นหายไป
จงเสื่อมสิ้นหายไป
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
ที่เป็นไปโดยชอบ
ที่เป็นไปโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ขอให้สิ่งนั้น
ขอให้สิ่งนั้น
จงพลันสำเร็จ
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 เทิน นิพพานังปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ นะครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับบทขอขมากรรมนะครับ ใครที่ดวงไม่ดีรู้ตัวว่าทำอะไรก็ไม่เคยถูกหวยมิตรสุยนะครับ ซื้อเลขกับบ่ถือการงานการเงินกับบ่ดีนะครับ ได้มาเท่าใดก็ใส่ไปเมิดนะครับ ก็ให้เขามารวมกันขอขมากรรมกับอาจารย์นอตตี้วิบวับนอนนอกไดฟี่นะครับ นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์น็อตคนนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาลูกศิษย์ทุกคนไปเจอกันตอนเย็นขอให้เป็นเศรษฐีนะครับ อย่าลืมติดเลขรถอาจารย์ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ